สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ข่าวในวันนี้ดิฉันจะเผยโฉมหน้าของพยานเท็จรายแรก ที่น่าจะต้องต้องคดีในเร็วๆนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าใครจะโดนเบิกความเท็จรายแรกในคดีน้องชมพู่ค่ะ
คือมีคนเขาถามกันเยอะนะว่าว่ายายเนี่ย
อืม
เวลาอ่าคุยอ่าช่วงนั้นอ่ะ เวลาเวลาที่บอกว่าเจอเจอบอกว่าว่าน้องหายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำไร เจอน้อง อืม
อ๋อ
เออ แล้วแล้วเวลาเราไปพูดอยู่ข้างบนเนี่ยทำไมพูดไม่เหมือนกัน
ก็พูดเหมือนกันนะพูดเหมือนกัน
เหรอ
อืม
มันพูดเหมือนกันจะให้เล่าตอนนี้ก็ได้คือเวลานั้นน่ะ
ยืนยัน อ๋อ
เวลานั้น
เออจำได้เป๊ะ
ยังยืนยันเวลา
ไม่
เลย
เดิม
แต่เวลาเขาเขาเขียนลงบันทึกไปเนี่ย ได้ดูไหมว่าเขาเขียนในเวลาที่เราพูดจริงหรือเปล่า
ช่วงนั้นก็มี
เออ
มันมีหลายหน่วยเนาะ
อ่า
ภาคหนึ่งถึงภาคหกไง
อ่า อ่า
เออ
แล้วก็อ่านหนังสือก็ไม่เป็นด้วยก็ไม่รู้ภาคไหน
อ๋อไม่เป็นมันจะรู้ได้ไงอ๋อ
อืมไม่รู้ภาคไหนเขียนไงแล้วเราก็เล่า
อ๋อ เราเล่าไปเฉยๆ
เราเล่าไป
เล่าไปเฉย
อ
อืืม
ม
ๆก็
เอา เอาแล้วไง กลายเป็นว่าไม่รู้เจ้าหน้าที่เขียนยังไงแต่เราเล่าไปตามนั้น นี่คุณกำลังชี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มันมี เวลาสองเวลาเนี่ยเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ ทำงานไม่เที่ยงตรง คุณเล่าแปดโมงแต่เจ้าหน้าที่ไปลงเก้าโมง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปลงแต่ตัวเองเนี่ยเล่าทุกครั้งแปดโมงแน่ใจเหรอคะ แน่ใจเหรอทำไมพี่สาวคุณพูดอีกอย่างหนึ่งทำไมพี่สาวมาติติงว่าคุณไปกลับคำให้การทำไม จำเรื่องนี้ได้ไหมคะ นี่แหละค่ะ นอกจากจะสุ่มเสี่ยงเรื่องเบิกความเท็จแล้วนางแตงโมอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ ไปหาว่าเจ้าหน้าที่จดมั่วกุขึ้นมาเองนั่นแน่
ไม่รู้เขา
เหรอ
แต่ว่า
แต่มันมันไม่ตรงกันที่เราเล่าไงตอนแรก
อืม
เขาถึงออกมาว่าทำไมพูดไม่ตรงเหมือนอยู่ครั้งแรก
เออช่างเถอะอัน
อืม
อ่า
ตรงนั้นก็ แบบว่าจะให้เปลี่ยนไปเป็นแบบ
อืม
สมมติ สมมติขึ้นมา
สมมติสมมติขึ้นตรงนั้นแต่ว่า
อืม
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 เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าป้าไปไม่เป็นเลยถ้าจะไปเปลี่ยนน่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไปไม่ได้
อืม
ไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
เลย ใช่ตรง
เราไม่ได้คุยกันมาก่อน
ใช่
อืม
ถ้าจะให้พูดนะคือเราจะพูดความจริง
อืม
อ๋อ
เล่าตอนนี้ก็ยังได้เลย
เพราะเพราะมันต้องจำแม่น
เหรอ
อืมมันจำมันจำขึ้นสมองแบบว่าเราไม่ต้องอ่านไม่ต้องอะไรเลยคิดเฉยๆก็ได้
มัน มันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ต้องจำ อืม
แล้วได้ข่าวว่า
อืม
มียายเนี่ยมีปัญหากับอะไรเรื่องเห็นแมคโครหรืออะไร
ฮะไม่มีนะ
เออ ยายแตงโม
มีไหม
ไม่มีไม่มีกับใครนะ
เออ
ไม่มี
มีคนเขาไปบอกเอ้ยเรื่องอะไรเห็นรถแมคโครหรืออะไรรถแมคโครของเด็กเล่นนะนะ
อืม
ใช่
อืม มีคนเอาไปพูด
แต่ ช่วงนั้นก็
คือยังไง
แบบว่ายายขึ้นคนเดียวไงช่วงนั้นนะ
อ๋อ
อืม
ยายที่ขึ้นไปเป็นคนแรกเลย
อืม
อ๋อ ขึ้นไปในสถานที่เออ
สถานที่ตรงน้องครั้งแรกเลยก็มียายคนเดียวขึ้นไป
อ๋อ อืม ๆ เนาะอืม
ขึ้นไป
ก็ถามน้องดิ้งว่า
อ๋อ
ดิ้งน้องอยู่ตรงไหนที่มันหายน่ะอยู่ตรงไหน
อาๆ
อืม
ก็อยู่ตรงนี้น้องดิ้งน้องอยู่ตรงนั้นก็เลย
อืม อืม
อืม
อืม
ไปดู
อื
ม
ไปดูก็กระป๋องสามกระป๋องนั้นก็ยังอยู่แม่ครูนั้นก็ยังอยู่
อืมอยู่ที่เนี่ยนะ
อืม อืม
อยู่ที่น้องเล่นนะไง
แต่เวอร์ชั่นของย่าชินะคะพอเสียย่าแล้วเห็นเด็กมาถามแล้วพอเด็กกลับมา ตัวเองก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ตามขึ้นไปดูที่บ้านแม่น้องชมพู่ด้วยเวอร์ชั่นของย่าชิซึ่งเป็นย่าของเจ้าของแมคโครจริงๆ เขาบอกนะคะว่าไม่เห็นแมคโครและไม่มีชาวบ้านคนไหนเห็นเลยแม่น้องมาพิสดิ้งก็ไม่มีใครเห็นทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีคนอ้างว่าเห็นแมคโครยังอยู่ตรงนั้นน่ะคนเดียวคือ คือตัวคุณเนี่ย ขนาดเพื่อนคุณที่ไปให้การว่าเห็นเหมือนกับคุณตอนหลังก็ไปกลับคำให้การว่าไม่ได้เห็นหรอกแต่ถูกอีแตงโมมันหยิกเอา บอกว่าให้ให้การให้เหมือนกันให้เห็นเหมือนเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวจะมันมีปัญหาโดนอีแตงโมมันขู่ ก็เลยต้องให้การไปว่าเห็นแต่จริงๆฉันไม่ได้เห็น คุณคิดว่าอย่างเงี้ย ให้การคำพูดของนางแตงโมกลับไปกลับมาตั้งแต่เรื่องเวลานะคะ เรื่องจดหมายขู่ เรื่องรถแมคโคร ไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดที่พูดไปกลับไปกลับมาเนี่ยปากคำของนางแตงโมจะมีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออยู่ไหม จะมีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออยู่ไหม
เอาแล้วมันไปอยู่ข้างบนได้ยังไง
ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้สนใจเลย ก็ไม่ได้สนใจ
อ๋อ
อืม
สามสี่วันมันก็โผล่ในโทรทัศน์ไง
เอาไปอยู่ข้างบน
อืม
ใช่เอออ้าว
อ้าว เฮ้ยมัน
แล้วได้ทำไง
ก็เราก็ไม่ได้สนใจไง
นี่ไง
อืม
อืมก็
เออก็มีคนหิ้วไปหรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้ก็ไม่รู้นะเราไม่ได้สนใจสนใจแต่ว่า
อืมแต่ว่าที่แรกๆนี้เราเห็นแน่ๆอยู่ในที่หลุมที่เล่นอยู่
น้อง ใช่
อืมจุดตรงนั้นจุดแรก
อืมต้นใต้ใต้ต้นมะม่วง
อ่
มะม่วง แล้วก็
อืมเรา
า
ใต้
เห็นอยู่
ใต้ใต้เปเปไป
หรือว่าแมคโครคนละคัน
อันนี้น่าจะคันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่ามันเก่าเลยไง
โอ้ย
อืมคันเดียวกันเนาะเขาไม่ได้มี
มันก็เก่า อ่า
อืม
หลายคันเนาะ
อืม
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 แต่ว่าอยากให้พูดเหมือน ใน อะไรนะเขาเขาเรียกว่า ในคำสอบ
เอ่อเอ่อคำ
สอบอืม
ใน
สอบค่ะ
ใน
สำนวน
อ่า
สำนวน เออ นั่นแหละ แต่
อืมฮึ
ป้าไปไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
อืม
ป้าก็ต้องไปตามความคิดของป้า
อืม
ในความเป็นจริงของป้า
ที่ป้าจำได้
และเวลาขึ้นไปข้างบนก็พูดแบบเดิม
พูดแบบป้าเลย
เหมือนเหมือนเดิมที่เราพูดครั้งแรก
ใช่ แล้วก็ไม่ได้พลิกเปลี่ยน
อ่า
อืม
แต่ว่าอันมีมีทนายนะที่เราพูดจบ
อืม
แล้วก็ทนายก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่มาเสียบ
อ่า แล้ว
อืม
ก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ให้เราฟัง
อืม
ถ้าไม่ถ้าใช่ป้าโกหกป้าจะไปไม่เป็นเลยไปไม่ได้เลย
แล้วตอนนั้นที่ขึ้นไปยืนอยู่กลางห้องอยู่คนเดียวไหม
ก็อยู่ใน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะ
อยู่ในซองอะแหละ
เอออยู่ในซอง
มันจะกลางห้องอยู่ใน
เออ
เออ
ซอง
จ้ะจ้ะ
อืมอยู่ในซอง
อ่าอยู่ในซองอ่าแล้ว
แล้วก็มีทนายทนายถาม
อืม
ก่อนพูดจะต้องมีการกล่าวคำสาบาน
เนี่ยพระชุพระเจ้าใช่มีคำพระเจ้าใช่
อ่ากล่าวคำสาบานก่อน
อืม
อืม
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ใช่แต่ว่า
อืม
แล้ว
ก่อนขึ้นเขามันก็มีสองฉบับนะ
อ่า
อันสฉบับแรกก็
อืม
อันความจริงที่ของป้า
อืม
อืม
ฉบับตรงนั้นคือไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่อืม
อืมอืม
แต่ตอนที่นางแตงโมเบิกความเสร็จแล้วออกมาเล่าว่า ต้องทำอะไรยังไงบ้างมันคนละอย่างนะคะ ฉบับแรกคือเก้าโมงกว่า และความจริงของนางแตงโมที่นางแตงโมเป็นความจริงนางแตงโมเป็นฉบับที่สองค่ะ นางแตงโมเล่าชัดเจนตอนนั้น ว่าตัวเองขอเลือกฉบับที่สอง
เขาก็จะว่าให้ป้าเลือกเอาสองแผ่นป้าก็อยู่คิดอยู่ในใจเออป้าจะเลือกเอา
อืม
เหรอ
ป้าก็ไม่เลือกสักอย่างป้าก็พูดไปตามความจริงของป้าแล้วก็มันก็เลยตรงตรงนั้น
อ๋อ
ตรงกับอ๋อ
อ๋อ คือเขาจะปิดข้างหนึ่งไว้ปิดไว้ไม่ให้รู้ว่าอันเนี้ยสอบไปว่าอะไร แล้วจะพูดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ใช่
ระหว่างครั้งก่อนกับครั้งเนี้ย
อื
ใช่ไหม
มันมีสองฉบับ
ม
อ่าสองฉบับ
ไงสองฉบับ
อ่า
อืม
อันนี้คือสองโมงอันนี้คือเก้าโมงไง
อ๋อ
อ๋อเวลาไทม์ไลน์ไม่เหมือนกันเออ
ใช้เวลาทำลายแต่ว่ามันมันก็จะมีของเราอยู่
อืม
อืมอืม
อืม อย่างงี้นี่เอง
ในในสองเล่มนั้นมันจะมีของเราอยู่หนึ่งอัน
อืม แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันกี่โมงเพราะว่าเราอาจจะอ่านไม่ออกหรือยังไง
ใช่ ใช่
อืม
เราก็เลยไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกค่ะ
อืม
อ่า
ไม่ไม่ต้องเลือกเลยพูดไปเลย
ไม่ต้องเลือกเลยเราพูดไปเลย
พูดไปเลยอืม
พูดไปเลยไม่ต้องอ่านอ่านไหมป้าป้าอ่านไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม เนาะ
อืม
เผื่อจะอ่านเผื่อจะสะกดป้าไม่เป็นหนังสือ
เออ อ๋อเผื่อจะสะกดไปนะอืม
<laughs> ปสองครึ่ง
อืมอืม
เอาง่ายๆว่า
อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็พูดตามความที่เรา
จำ
ใช่
คิดหรือจำ
ได้
จำได้
ได้
อืม
จำได้
อืมคิดได้
ที่ที่ไม่ได้ตกแต่ง เต๋อ ต่อเติมนะ
ใช่ไม่เติม
เรา
อืม
ไม่แต่งไม่เติม
คือเราจำได้แค่นั้นว่ามันเป็นแบบนี้
อืม
ๆ แล้วก็
อืม
ใช่ไหม
พูดไป
ใช่
อืม
อืม อย่างงี้นี่เองใช่ไหม?
ก็เลยก็เลยทำให้เราอ่าลงมาแล้วเห็นว่ามีการตำหนิติติงว่าทำไมพูดไม่เหมือนเก่าทำไมเอ๊ะทำไมเอ๊ะ
เหมือนเก่า
อืม
ครั้งแรกครั้งแรกก็พูดเหมือนเก่า
เป๊ะ ใช่ครั้งแรกก็พูดเหมือนเก่า
อืม
เหมือนเหมือนเดิมที่เราขึ้นไปข้างบน
อะฮะ
ใช่
อ้าวแล้วใครมาพูดบิดเบือนว่าทำไมพูดไม่เหมือนอ่าในสำนวน
อืม ตอน
คำเดียวเป๊ะเลยที่
ตอนแรก เนาะ
อืม
ตำรวจเขามาสอบก็เราก็ให้แบบนั้นนักข่าวมาสอบก็
อืม
อ๋อแสดง
ให้คำเดียวกัน
เอาอย่างนี้แสดงว่าการลงในสำนวนแสดงว่าก็ไม่ถูกเลย
อืม
มันถึงได้บิดเบียน
อันนี้ก็ไม่รู้ไง
เออ
อ๋อ
ก็เขาก็ถามไปก็เขียนไปถามไปก็
เรา
อืม
เขียนไปเรา
อืม
ใช่ไหม
ก็พูดเหมือนเดิม
อืม
อืม
เหมือนกับให้ข่าวแล้วก็ให้ตำรวจแล้วก็
อืมเหมือน
ที่ไปขึ้นศาลก็คำเดียวกัน
คำเดียวกัน
อืม
ใช่
อืม
นี่ค่ะนางแตงโม ฉันเชื่อมั่นว่านางแตงโมจะเป็นรายแรกที่ หลังจาก ฟังคำพิพากษากันเรียบร้อยแล้วคนที่จะโดนขึ้นเขียง เชือดไก่ให้ลิงดูรายแรกคือนางแตงโมเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านอกจากจะเท็จแล้วเนี่ยยังมีถ้อยคำที่ครั้งนี้ ให้นายแดงกับอีขาเบียดสองคนนี้เป็นตัวหาคุกให้คนเก่งมากเลยค่ะการมานั่งถามนายแดงเนี่ยปากคอแกแสบค่ะ เวลาถามเห็นไหมคะวิธีการถามตกลงเราไม่ได้อ่านใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนเขียนเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นางแตงโมก็ตอบไปตามภาษาคนตอแหลว่างั้นเถอะ ฟังไปฟังมาแล้วกลายเป็นว่าตัวเองไม่เคยไปให้ปากคำเลยไอ้เรื่องเก้าโมงกว่าเจ้าหน้าที่เขียนขึ้นมาเอง เจ้าหน้าที่เขียนขึ้นมาเองแต่ตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกไม่รู้เราพูดเหมือนเดิมทุกครั้งแต่เจ้าหน้าที่มาจดอย่างนี้ได้ยังไงเราก็ไม่รู้ กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ คุณกำลังกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นางแตงโมอาจจะโดนถึงสองกระทงนะคะโดนสองกระทอก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นางแตงโมยังย้ำเรื่องรถแมคโครซึ่งรถแมคโครเนี่ยทุกคนทั้งหมู่บ้านเขาพูดเหมือนกันหมดขนาดเพื่อนที่ยืนยันว่าเห็นเหมือนกับนางแตงโมยังชี้ผิดหลุมแล้วในที่สุดเพื่อนคนนั้น ก็ไปให้การเพิ่มเติมกับตำรวจว่าฉันไม่ได้เห็นหรอกแต่อีแตงโมมันมาหยิกกูแล้วก็บอกให้ฉันต้องพูดให้เหมือนมันไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง โดนบังคับให้พูดให้เหมือนนางแตงโม ถ้าจำกันได้นางแตงโมพอพูดถึงเรื่องแมคโครปุ๊บเนี่ยก็มีการกุเรื่องว่ามี จดหมายขู่พอนักข่าวถามว่าขอดูจดหมายหน่อยฉีกทิ้งไปแล้วเผาทิ้งไปแล้ว อืมเห็นไหมคะ เห็น เห็นสันดานของ ชาวบ้านกกอกคนนี้ไหม ตั้งแต่ต้นนะคะอยากให้เป็นข่าวอยากให้นักข่าวมาสัมภาษณ์ตัวเองก็กุเรื่องสร้างความสำคัญ ทีนี้เนี่ย นางแตงโมบอกว่า จะพูดให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกตำรวจขึ้นไปเบิกความฉันพูดทุกครั้ง แปดโมงกว่าเหมือนกันหมด แต่ถ้าจำกันได้ตอนที่มาออกสัมภาษณ์ว่าแปดโมงกว่าพี่สาวนางแตงโมเนี่ยออกมาพูดว่ากลับคำทำไม เดี๋ยวจะมีปัญหานะ แต่ก่อนไม่ได้พูด ว่าแปดโมงกว่าไม่ใช่หรือไปให้การกับตำรวจว่าอย่างไรทำไมวันนี้มากลับคำระวังจะมีปัญหา นั่นแปลว่าฉบับแรกบอกเก้าโมงกว่าวันนี้นางแตงโมก็บอกเองว่ามันมีเก้าโมงกับแปดโมง และแต่นางแตงโมบอกว่าฉันไม่ได้เลือกฉันเลือกความจริงพูดในความทรงจำเรา ตอนที่ขึ้นเบิกความใหม่ๆเสร็จแล้วเนี่ย นางแตงโมเนี่ยเคยถูกไอ้ขาหมูจับมาทำคอนเทนต์นางแตงโมก็มานั่งเล่า ว่าคือไปถึงแล้วตำรวจเอานี่อันนี้นี่มาให้ดู ตัวเองอ่านแล้ว นางบอกว่านางอ่านนะคะว่าเอ้านี่เก้าโมงแต่วันนี้นางบอกว่านางอ่านหนังสือไม่ออกนางไม่อ่านหรอก นางบอกว่าเนี่ย เขาเอามาให้ดูแล้วพอนางเห็นแล้วอ้าวนี่มันเก้าโมงนางก็เลยถามว่าแล้วไม่มีฉบับอื่นเหรอ ตำรวจก็บอกว่ามีก็เอาอีกอันนึงให้แล้วนางก็เลือกเอาไอ้ไอ้แปดโมงนะมาใช้ นั่นคือการตำรวจที่เลือกเอาเก้าโมงมาให้เพราะว่าเป็นฉบับแรกเป็นการให้การครั้งแรกโดยทั่วไปศาลจะฟังคำให้การครั้งแรกก็เลือกเอาอันนี้มา นางแตงโมไม่เอาค่ะ จะเอาแปดโมงไปถามว่ามีอีกฉบับหนึ่งไหมฉันจำได้ว่าฉันให้ไว้สองครั้ง มางวดนี้บอกว่าให้แต่ละครั้งนี่ตรงกันหมด แล้วตัวเองไม่ได้เลือกแต่เลือกความจริงเห็นความตอแหลของนางแตงโมไหมคะ นี่แหละค่ะไอ้ตรงนี้แหละที่จะทำให้นางแตงโมเนี่ยมีโอกาสจะเข้าคุก ตามไอ้พวยกับอีเถิกไป หรือบางทีถ้าคดีนี้ยกฟ้องไอ้พวยกับไอ้เถิกไม่คุกแต่อีพวกพยานเท็จอย่างนางแตงโมนายน้อมเนี่ยอาจจะต้องเข้าคุกแทนค่ะ แล้วยังมีหน้ามา เห็นแก่เงินเห็นแก่ได้มาให้สัมภาษณ์มานั่งให้สัมภาษณ์ให้เข้าสัมภาษณ์พูดไปพูดมาแล้วกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่เมคขึ้นมาเองเขียนขึ้นมาเองฉันไม่รู้เรื่อง ระวังจะโดนสองกระทงนะคะ ระวังจะโดนสองกระทงเราเห็นหรือยังคะว่าคดีนี้ที่มันวุ่นวะวุ่นวายเพราะว่า มันมีชาวบ้านกกอกแบบเนี้ยแบบอีขาเบียดแบบนางแตงโม ตอหลดปิ้นป้นกระล่อนตอแหลนี่จริงๆค่ะ ตอหลดตอแหลจริงๆเราเห็นไหมคะทุกคนออกมาเล่าข่าวคนนั้นเห็นนั่นคนนั้นเห็นนี่คนนั้นเห็นอย่างงู้นอย่างนี้คนนั้น ทุกคนมาหาแสงกับคดีนี้มันเลยทำให้รายละเอียดในคดีมันยุ่งเหยิง ข่าวสื่อก็เอาออกไปทำเอาออกไปทำเอาออกไปทำจนทุกวันนี้ มีดาบตำรวจบางคนมาวิเคราะห์คดีกับสิ่งที่ ข่าว เอาจากชาวบ้านออกไป ยังถือว่านั่นเป็นความจริงยังถือว่านั่นพยานให้การขัดกันโดยที่ไม่ได้รู้หารู้เหวอะไรเลยว่า บนศาลเขาให้การกันไว้อย่างไร เวลาถูกตำหนิเรื่องวิเคราะห์ก็โกรธ นี่แหละค่ะ ความ จริงมันอยู่กับปลายปากไอ้พวกนี้แล้วก็ต้องเอามาเทียบกับหลายๆครั้งที่มันพูดแล้วเราจะเห็นว่าความจริงมันน่าจะเป็นอย่างไร นางแตงโมพูดครั้งนี้ก็ต่างกับครั้งแรกครั้งนี้บอกว่าไม่ได้เลือกฉันไม่เลือกอะไรเลยฉันเอาความจริงที่ฉันจำได้แต่ครั้งนู้นบอกว่าเขาเอาอันนี้มาให้ฉันดูแล้วอุ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามีอีกอันนึงไม่มีอีกอันนึงเหรอเขาเลยเอาอีกอันมาให้ดูมีสิแล้วฉันก็เอาเลือกเอาอีกอันนึงไปเบิกความ แค่เล่าตรงนี้ก็ต่างกันแล้วเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันมั่นใจนะคะว่าหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดจะมีการดำเนินการกับพวกพยานตลดตะแหลพวกนี้อย่างแน่นอนค่ะ